สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ ในตอนนี้เราจะนำเสนอหรือรีวิวแมว ซึ่งไม่ใช่นะครับ นี่คือเดซี่นะครับอ่ะวางก่อน ต้นนี้เป็นหนึ่งในหลายๆ สายพันธุ์ของเดซี่ชื่อว่า Dahlberg daisy ซึ่งมีคุณสมบัติเหมาะมากๆสำหรับท่านที่ต้องการไม้คลุมดินเตี้ยๆ สูงไม่เกินสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร แล้วก็รวมไปถึงเลี้ยงง่าย แล้วก็ให้ดอกดก แล้วก็ทนแล้งทนความร้อนได้ในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา Dahlberg daisy เป็นหนึ่งในหลายๆต้นที่มีคุณสมบัตินั้น แล้วก็น่าปลูกมากๆนะครับ ไปทำความรู้จักกับ Dahlberg daisy ให้มากขึ้นในตอนนี้กับมือเย็น Studio ก่อนอื่นมือเย็น Studio ต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสได้ดูคลิปต่างๆของมือเย็นนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาว่าอยากจะรู้จักกับเจ้าต้นเดซี่วันนี้สิ่งที่มือเย็นเลือกมาทำคลิปให้กับทุกท่านได้รู้จักกันก็คือ Dahlberg daisy ซึ่งมีคุณสมบัติสำคัญบางประการนะครับ ซึ่งที่ทุกท่านเห็นอยู่ในภาพนี้ก็จะให้ดอกดกแล้วก็ทยอยให้ดอกอยู่เรื่อยๆเลย แต่ข้อเสียมีอยู่นิดเดียวครับ ก็คือเขามีอายุอยู่ยืนยาวเพียงแค่ช่วงฤดูหนึ่ง หรือที่เราเรียกว่าเป็นไม้ล้มลุกหรือเป็น annual นั่นเอง อย่างไรก็ตามการให้ดอกที่ทยอยให้ดอกอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ดอกดกดอกเล็กๆ จุ๋มจิ๋มสีเหลืองทองแบบนี้ก็จึงทำให้หลายๆท่าน ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นไม้ล้มลุกก็อยากจะปลูก เพราะว่าในช่วงเวลาที่ให้ดอกนั้นก็สวยงามตรึงตราตรึงใจมากๆเลยครับ ต่อไปเราไปรู้จักถิ่นกำเนิดของเจ้า Dahlberg daisy เพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจอุปนิสัยคร่าวๆ แล้วก็ความต้องการในเรื่องของปัจจัยแวดล้อมในการเลี้ยงดูเขาสักนิดหนึ่งนะครับ เจ้า Dahlberg daisy เนี่ยก็มีถิ่นกำเนิดอยู่ในบริเวณรอยต่อระหว่างประเทศเม็กซิโกกับสหรัฐอเมริกา เป็นทางด้านใต้ของสหรัฐอเมริกานะครับยกตัวอย่างเช่นรัฐเท็กซัสพื้นที่เราพบอยู่เนี่ยเราก็จะพบว่าเขาเติบโตอยู่ในซอกหินหรืออยู่ในดินตื้นๆ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งพอสมควร เราคงพอจะเดาได้นะครับว่าตัวเจ้าเดซี่หรือ Dahlberg daisy เนี้ยก็จะมีความต้องการน้ำน้อย หรือสามารถทนแล้งได้ทนอากาศอุณหภูมิสูงได้ และที่สำคัญก็คือเลี้ยงดูไม่ยุ่งยากมากนัก นอกจากนั้นก็คือปริมาณของดินหรือความลึกของดินที่ต้องการก็ไม่ต้องมากแต่ประการใด เหมาะมากๆกับสวนแห้งหรือสวนหินที่อยากจะปลูกเจ้า Dahlberg daisy ลงไประหว่างในซอกหินนั่นเอง ลำดับต่อมาอยากจะพาทุกท่านไปรู้จักกับชื่อวิทยาศาสตร์ของเขากันครับ ชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้า Dahlberg daisy ก็คือ Thymophylla tenuiloba เราไปทำความรู้จักชื่อสกุล Thymophylla ก่อนนะครับ ในชื่อนี้เนี่ยมาจากรากศัพท์ในภาษากรีกอยู่สองคำก็คือ thymos หรือต้นไทม์นั่นเองแล้วก็ phyllon หมายถึงใบไม้ถ้าหากเราเอาคำสองคำนี้มารวมกันก็หมายถึงต้นไม้ที่มีใบคล้ายต้นใบไทม์นะครับแต่ถ้าเรารู้จักใบไทม์ที่ผมขึ้นมาตรงนี้เราก็จะพบว่าจริงๆแล้วใบของเจ้า Dahlberg daisy เนี่ยก็ไม่ได้มีความคล้ายกับใบของต้นไทม์คือมีรูปใบที่ผายกว้างมากกว่าแต่ในที่นี้ก็คือกลิ่นของใบเขาครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเจ้าใบของไทม์นั่นเองแต่ไม่ต้องนำไปเป็นเครื่องเทศหรือไปเป็นเครื่องเคียงในการปรุงอาหารแต่ประการใดนะครับใช้ใบไทม์ดีกว่าครับสำหรับชื่อชนิดพันธุ์ tenuiloba ก็หมายความถึงใบไม้ที่มีรอยแฉกเว้าลึกลงไปจนคล้ายๆกับว่าใบเดี่ยวที่เราเห็นนั้นกลายเป็นใบประกอบที่มีใบย่อยหลายๆใบแต่จริงๆแล้วเป็นใบเดี่ยวนะครับแต่ว่าแฉกเว้าลึกจนกลายมาเป็นเราเห็นว่าเขาเป็นใบรวมหรือมีหลายๆใบนั่นเองหลายๆท่านที่ติดตามมือเย็นอยู่เป็นประจำนะครับจะพบว่ามือเย็นจะให้ข้อมูลความรู้ที่เกี่ยวข้องกับชื่อวิทยาศาสตร์เป็นประจำเสมอเลยในทุกๆต้นที่นำเสนอออกมานะครับสาเหตุก็เป็นเพราะว่าในชื่อวิทยาศาสตร์นั้นก็จะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ถึงสันฐานของต้นไม้นั้นๆแล้วก็รวมไปถึงจะทำให้เราได้สามารถเข้าใจอุปนิสัยหรือความต้องการปัจจัยแวดล้อมคร่าวๆของต้นไม้นั้นๆนั่นเองครับต่อไปเราไปรู้จักสันฐานของเจ้าต้นเดซี่หรือ Dahlberg daisy ต้นนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือเขาจะมีลำต้นที่อ่อนพอสมควรเลยนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะทอดขนานไปกับผิวดินมีความสูงไม่มากนักแล้วก็ตัวลำต้นที่เราเห็นนี่นะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดในธรรมชาติอาจจะมีปริมาณไม่ได้แน่นขนาดนี้แต่เนื่องจากว่าถ้าหากเราซื้อมาจากร้านขายต้นไม้ก็จะมีการโรยเมล็ดพันธุ์จำนวนเยอะมากๆเพื่อให้ได้ ต้นหรือได้กอที่ฟูแน่น ให้ดอกดกนั่นเองสำหรับตัวลำต้นที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ามีการงอกของใบขึ้นเรียงสลับกันแล้วก็สันฐานของใบก็อย่างที่ว่าไปก็คือเป็นใบเดี่ยวแล้วก็มีแฉกริ้วลึกเข้ามาก็จึงทำให้เราดูเหมือนว่าเป็นใบประกอบแต่แท้ที่จริงแล้วก็เป็นใบเดี่ยวนั่นเองหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็อยากจะปลูกเจ้า Dahlberg daisy นะครับก็ต้องเริ่มไปทำความเข้าใจก่อนตั้งแต่ตัวคุณสมบัติความต้องการสภาพแวดล้อมเขาก่อนนะครับว่าจากที่เราเรียนรู้ไปว่าเขาอยู่ในถิ่นกำเนิดที่ค่อนข้างแห้งแล้งสักนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นหากเราจะเลือกฤดูกาลในการปลูกอย่างเช่นพ้นฤดูฝนเป็นต้นมานี่ก็สามารถจะปลูกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ปลายปลายตุลาคมต้นพฤศจิกายนมาจนถึงเมษาแล้วก็อย่างเดือนนี้ก็คือที่มือเย็นถ่ายทำอยู่ในเดือนพฤษภาคมก็ยังคงปลูกได้อยู่แต่ถ้าเข้าช่วงฤดูฝนเป็นต้นไปแล้วเนี่ยการปลูกเจ้า Dahlberg daisy ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากทุกท่านต้องการไม้ พุ่มเตี้ยๆไม้คลุมดินที่ให้ดอกดกแบบนี้ก็คือฤดูหนาวกับฤดูร้อนก็เหมาะมากๆแต่ช่วงฤดูฝนก็ปลูกได้เช่นเดียวกันแต่ต้องเอาใจใส่เรื่องระบบรดน้ำสักนิดหนึ่งนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอจะทำให้ทุกท่านเห็นความแตกต่างระหว่างการปลูกโดยซื้อต้นไม้มาแล้วเราไม่ทำอะไรเลยนะครับแล้วเราก็ปลูกเลี้ยงลงไปกับต้นนี้ที่มีการ
Okay.
repotting แล้วก็จะมีความแตกต่างกันเดี๋ยวลองไปดูภาพกันครับต้นทางซ้ายมือของผมก็เป็นต้นที่ซื้อมาในช่วงระยะเวลาวันเดียวกันเลยซื้อมาสองต้นพร้อมกันแล้วต้นนี้ก็ไม่ได้ทำการ repotting หรือย้ายกระถางเราก็จะพบว่าเป็นยังไงครับโทรมไปเรื่อยๆแล้วก็โทรมอย่างรวดเร็วด้วยแต่ถ้าเราเข้าใจอุปนิสัยของเขาและเราก็มีการย้ายกระถางเปลี่ยนกระถางใหม่เราก็จะพบว่าต้นนี้สดสวยกว่ามากและต้องบอกทุกท่านเลยนะครับว่าทั้งสองต้นปลูกอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันเลยครับรับแดดเช้าอย่างเดียวเราก็จะพบว่าเจ้าตัว Dahlberg daisy ต้นนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะเอียงเข้าหาแสงแบบนี้เพราะว่าทางด้านตอนทิศใต้ตอนบ่ายนั้นโดนอาคารบังนะครับเขาก็จะวิ่งเข้าไปหรือโน้มเข้าไปหาแสงเห็นไหมครับว่าการเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆก็จะทำให้เราสามารถยืดอายุความสวยงามของต้นไม้ที่เราซื้อมาไปพร้อมกันด้วยซึ่งหากท่านกำลังตัดสินใจว่าจะไปซื้อแล้วก็สิ่งที่ต้องทำตามมาด้วยก็คือการเปลี่ยนกระถางนะครับโดยเริ่มตั้งแต่การปรุงวัสดุปลูกเลยถ้าสามารถจะปรุงวัสดุปลูกให้โปร่งโล่งแล้วก็สามารถมีโครงสร้างของดินร่วนระบายน้ำดีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าถ่ายเทอากาศด้วยได้ดีมากๆยิ่งดีเลยนะครับจะต้องไม่มีน้ำขังชื้นแฉะเพราะฉะนั้นวัสดุปลูกก็เอาตามสะดวกของทุกท่านก็ได้นะครับก็คือหนึ่งอาจจะเป็นดินปลูกหนึ่งส่วนเป็นกาบมะพร้าวสับเป็นเปลือกถั่วลิสงอีกหนึ่งส่วนแล้วก็มีอินทรีย์วัตถุอีกหนึ่งส่วนผสมคลุกเคล้าเข้าด้วยกันใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลยหรือถ้าหากท่านสามารถจะเติมเจ้า หินภูเขาไฟเติมลงไปด้วยหรือจะเติมเพอร์ไลท์ลงไปด้วยก็สุดแล้วแต่เลยนะครับจะยิ่งทำให้ตัวการระบายน้ำทำได้ดีมากยิ่งขึ้นเมื่อแล้วเดี๋ยวขอวางต้นนี้ก่อนนะครับทีนี้ในการปลูกเราก็เตรียมขนาดกระถางที่มีขนาดผายหรือปากกว้างเพิ่มมากขึ้นเตี้ยได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกระถางใหญ่ที่มีดินลึกนะครับเพราะเนื่องจากว่าเจ้า Dahlberg daisy หรือเดซี่หลายๆชนิดไม่ต้องการดินปลูกที่มีความลึกมากนักเราก็ทำการนำดินปลูกลงไปนะครับหลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าสูตร สิบสาม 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 ลองก้นกระถางไปด้วยหรือถ้าท่านมีสูตรเร่งดอกนะครับสูตร สิบสอง ยี่สิบห้า หก ก็ใส่ลงไปก็ได้หนึ่งกำมือเลยหลังจากนั้นก็นำเจ้า Dahlberg daisy จากกระถางเดิมถอดกระถางออกไปแล้วก็ปลูกลงไปนะครับเติมดินจนเต็มแล้วก็รดน้ำหลังจากนั้นก็นำไปวางในพื้นที่ที่เขาชื่นชอบนะครับชื่นชอบแดดเอาเสียมากๆถ้าสามารถจะปลูกได้ในพื้นที่รับแดดเต็มวันก็จะทำให้ Dahlberg daisy แผ่ ดอกเนี่ยนะครับแผ่ทรงพุ่มไปเต็มกระถางแขวนแบบนี้เลยก็จะทำให้ทรงพุ่มกลมสวยมากๆแต่ถ้าได้รับแดดบางส่วนของวันก็คือแค่ช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับก็จะทำให้ได้เห็นดอกเพียงแค่ด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็เห็นไหมครับว่าด้านหลังเนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่จะลู่เข้าไปหาแสงด้วยเพราะฉะนั้นเป็นการยืนยันว่าเจ้า Dahlberg daisy เป็นต้นไม้ที่ชื่นชอบแดดเอาเสียมากๆต่อมาเรื่องการให้น้ำครับอย่างที่เราเข้าใจแล้วนะครับว่าเขามาจากทางด้านตอนใต้ของสหรัฐอเมริกาซึ่งมีพื้นที่แห้งแล้งเป็นพื้นที่ที่มีน้ำไม่มากนักเพราะฉะนั้นในการรดน้ำก็อาจจะรดน้ำวันละครั้งก็ได้แต่ขอให้รดน้อยหน่อยเพียงแค่รักษาความชื้นไว้หรือเราจะใช้วิธีการอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือไม่รดน้ำทุกวันแล้วก็อาศัยมาใช้หลังนิ้วมือนี้นะครับแตะดูถ้าดินผิวดินแห้งๆเราก็รดเติมเข้าไปอีกทีหนึ่งใช้วิธีการแบบนี้ก็ได้แต่ไม่ต้องรอถึงใบสลดดอกสลดลงแล้วนะครับอันนั้นอาจจะแก้ไขได้ยากอาจจะเป็นจุดเหี่ยวที่ทำให้ไม่สามารถจะกลับคืนกลับมา
Okay.
รดน้ำแล้วอยู่ภายใต้แสงแดดจัดเต็มวันแล้วนะครับสิ่งที่ต้องทำประการต่อมาก็คือการให้ปุ๋ยถึงแม้ว่าเจ้า Dahlberg daisy เป็นไม้ล้มลุกแต่เราสามารถจะยื้อชีวิตเขาให้อยู่ยืนยาวไปมากกว่าหนึ่งฤดูแต่ไม่ถึงกับ สองสาม ฤดูนะครับเราสามารถจะยื้อเขาได้ด้วยการเปลี่ยนถ่ายกระถางแล้วเรียบร้อยเราก็เติมปุ๋ยละลายช้าสูตร สิบสอง ยี่สิบห้า หก บำรุงเข้าไปนะครับโดยเลิกพื้นดินอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ลงไปแล้วเราก็จะเห็นว่ามีการให้ปุ๋ยอยู่ด้านล่างแบบนี้แล้วก็จะทำให้เขามีอายุยืนยาวต่อไปได้อีกสักเดือนหรือสองเดือนก็ทำให้เราได้มองเห็นความสวยงามของดอกไม้ต่างๆเหล่านี้ได้อย่างชื่นตาชื่นใจเลยถึงแม้ว่า Dahlberg daisy ไม่ใช่ไม้ที่อยู่ในบ้านเรานะครับแต่เขาก็มาอยู่ในบ้านเราได้อย่างกลมกลืนเลยโรคและแมลงก็ไม่ค่อยมีเข้ามาทำลายมากนักนะครับจากที่มือเย็นเลี้ยงมาสักระยะหนึ่งแล้วก็พบว่าไม่ค่อยพบเจอโรคและแมลงที่เป็นปัญหาแต่ประการใดอาจจะเป็นเพราะว่าใบของเขานั้นถ้าหากเราขยี้ดูนะครับก็จะมีกลิ่นหอมเหมือนอย่างที่มือเย็นบอกไว้ในตอนต้นว่าเป็นกลิ่นหอมเหมือนใบไธม์ก็ทำให้เป็นต้นไม้ในลำดับท้ายๆที่แมลงจะเลือกเข้าทำลายนะครับก็เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่น่าปลูกเลยนอกจากนี้เรื่องที่สำคัญนะครับถ้าหากท่านมีเวลาในการเลี้ยงดูเขาแล้วไม่อยากให้เขาโทรมเร็วแบบนี้นอกจากจะเปลี่ยนถ่ายกระถางแล้วก็แนะนำให้ใช้กรรไกรในการตัดเล็มดอกที่เหี่ยวแห้งลงไปแล้วออกบ้างนะครับ สำหรับเจ้า Dahlberg daisy นั้นมีการปรับปรุงพันธุ์มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเราก็อาจจะได้สายพันธุ์ที่มีการปรับปรุงพันธุ์มา แล้วก็อาจจะทำให้เมล็ดที่ร่วงหล่นมานั้นไม่สามารถจะงอกต่อไปได้แต่ถ้าเราโชคดีได้สายพันธุ์ที่มาปลูกแล้วก็เป็นสายพันธุ์แท้การร่วงหล่นของเดลซี่ที่อยู่ในแปลงนั้นที่เราปลูกลงในกระถางหรือในดินแล้วเราก็ปล่อยให้เขาล้มหายตายไปในฤดูกาลต่อไปเราก็อาจจะเห็นต้นเล็กๆที่งอกขึ้นมาใหม่ ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดและถ้าจะให้ดีก็ต้องเป็นพันธุ์แท้ถึงจะมีการงอกขึ้นมาใหม่ ได้นะครับสำหรับการนำไปใช้งานเจ้า Dahlberg daisy มือเย็นก็แนะนำเลยว่าปลูกได้ทั้งในกระถางกระถางแขวนแบบนี้ก็สวยงามดีแล้วนอกจากนี้ถ้าหากท่านมีสวนกลางแจ้งที่ตกแต่งด้วยหินแล้วก็มีพื้นที่ระหว่างซอกหินที่มีหินหลายๆก้อนมากองรวมกันอยู่นั้นท่านลองเติมดินลงไปครับแล้วก็นำ Dahlberg daisy ลงไปปลูกก็จะพบว่าเข้ากันดีไม่หยอกเลยครับก็ทำให้พื้นที่ตรงนั้นสวยงามน่าสนใจขึ้นมามากๆเลย Dahlberg daisy เป็นต้นไม้ที่มีความน่าสนใจที่จะนำมาปลูกอย่างนี้แหละครับเป็นไม้แขวนก็ได้เป็นไม้คลุมดินเป็นไม้เกาะอยู่ตามซอกหินก็ดีงามสวยงามดอกสีสันสดใสแบบนี้ชวนเชิญทุกท่านได้ไปหามาปลูกไว้ในครอบครองกันนะครับสวยงามเลยสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับเชิญชวนทุกท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้หลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็เชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และนอกจากนี้ถ้าหากท่านเป็นกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีจากมือเย็นไปแล้วก็เชิญชวนท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและนอกจากนี้ถ้าหากท่าน คิดเห็นว่าคลิปเจ้า Dahlberg daisy นี้เป็นประโยชน์ต่อกัลยาณมิตรของท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้เหมือนกันก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วถ้าหากท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลต้นไม้ของท่านที่มีโรคและแมลงเข้ามาทำลายกวนจิตกวนใจทำให้ต้นไม้ของเรา ไม่สวยงามแล้วก็แล้วท่านไม่ต้องการจะใช้สารเคมีให้เป็นอันตรายกับเราลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราหรือรวมไปถึงระบบนิเวศในสวนของเรานะครับเชิญชวนทุกท่านใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจาก Apply Chem ประเทศไทยมีให้เลือกหลายผลิตภัณฑ์เลยนะครับถ้าหากท่านเผชิญกับโรคราสาเหตุโรคเน่าต่างๆโรคแอนแทรคโนสนะครับก็ใช้ไตรซานหรือไตรโคเดอร์มาและก็รวมไปถึงลามิน่าด้วยนะครับและนอกจากนี้ถ้าหากท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแมลงปากดูดเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนเพลี้ยหอยเพลี้ยไฟลายแดงต่างๆก็ต้องมีเจ้าบูเวรินและก็เมทาซานติดบ้านไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนและนอกจากนี้หากท่านเจอการเข้าทำลายของหนอนต่างๆนะครับก็ควรจะมีไลนิ่งติดบ้านไว้รวมไปถึงช่วงฤดูนี้เป็นช่วงที่เจ้าทากหอยทากหอยเจดีต่างๆระบาดแล้วนะครับแนะนำให้ใช้ไลซินัสจัดการหอยเจดีและทากหอยทากได้อย่างอยู่หมัดเลยครับเลือกหาเลือกใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจาก Apply Chem ประเทศไทยนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและ Apply Chem ประเทศไทยลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ